เหมือนบรรยากาศพี่น้องครับ บรรยากาศ อันแสนอบอุ่นแห่งท้องทุ่งย่ามสนธยา นะครับผม โอ้ฝนกับสิตกพ่อฝนครับพี่น้อง ปาดครูมาเฝ้างานมานั่งเฝ้าอีหยังเนี่ยพ่อ
โอ้ยมานั่งเฝ้าเขาเฮ็ดเรือนน้อยให้พระเอกนั่นละ
เออ เฝ้าตาจังม่วง
เฝ้าตั้งแต่เช้าพุ่นแล้ว
หกโมงเช้า <laughs> จนป่านนี้พี่น้องครับพาพี่น้องอยากไปเบิ่งก่อนขนาดบ้านท่านแล้วก็งามแล้วพี่น้องเอ้ยเมืองในหลาบานนะครับ เมืองเฮียนผมแน่เป็นแต่อยู่บ่พี่น้องนะครับเป็นแต่อยู่บ่นะครับบอกคนหนานกแน่ นะครับผู้ใดอยากอยู่แบบนี้บ้างนะครับ แบบอีสานบ้านเฮานะครับอยู่แบบ ธรรมชาตินะครับว่าต้องรู้หลาแต่ว่าอบอุ่นมีความสุขนะครับบรรยากาศภายในก็จะเป็นแบบนี้เลยครับ กว้างครับกว้างโถงสามารถอยู่ได้ สี่คนนะครับสามารถอยู่ได้สี่คนเลยล่ะนะครับสามารถวางตู้เตียงอะไรต่างๆได้เลยนะครับ นี่คือภายในนะครับผม แข็งแรงดีครับแข็งแรงดีนะครับผมจะเข้าไปเบื้องระเบียงข้างนอกเบื้องระเบียงข้างนอก นะครับในส่วนของเรื่องระเบียงก็จะประมาณนี้โอ้เจ้าเราพี่ต้องให้ตีนถึง มีระเบียงครับมื้อนี้สิมาทำความสะอาดเพราะว่าสิซื้อของสิซื้อของเขามาอยู่นะครับ ซื้อของเขามาอยู่มาเล่นนี่นะครับ นี่ครับผมอันนี้คือระเบียงก็กว้างมากครับนะครับผู้ใดสนใจ นะครับอยากได้บ้านงามๆไปตรงหน้าจังสี่ นะครับเดี๋ยวจังว่ากันแต่ว่าตอนนี้หัวหน้านกพาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศนะครับ ตอนนี้หามุ่งแรงแล้วพี่น้องครับหามุ่งแรงแล้วเด้อนะครับ